เวลาแล้วฮะที่จะต้องเดินทางไปญี่ปุ่นความรู้สึกของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ แต่แรกผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เราค่อนข้างไปพร้อมกับเอ่อไปรอความความหนาวเย็นไปทดสอบความหนาวเย็นเพราะว่าวันนี้เราเตรียมชุด
อืม
เรากันหนาวไปเยอะมากๆครับ
อ่า
ครับผมก็จริงๆผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นญี่ปุ่นครั้งแรกของผมแล้วก็เป็นประเทศที่อยากไปมากๆครับผมก็แพ็คกระเป๋าเตรียมแบบเตรียมชุดไปเยอะมากๆครับสองสองกระเป๋าใหญ่
อืม
ก็พร้อมลุยญี่ปุ่นแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นแบบครั้งแรกเลยด้วยครับผมที่แบบจะได้แบบไปจัด fan meeting ที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็เหมือนได้ไปโอซาก้าครั้งแรกด้วยครับก็แบบอยากไปมากๆอยากไปเจอผู้คนที่นู่นแล้วครับ
ครับผมก็ครั้งนี้เราไปนะเราก็จะไปทั้งโอซาก้าแล้วก็โตเกียวนะครับก็มีไปทั้งโชว์ทั้งสองเมืองเลยนะครับก็พวกเราก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้ไปไปไปแฟน
อืม
fan meet ครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมพร้อมกันมากนะครับผมแล้วก็จะไปเจอกับเพื่อนๆที่นู่นด้วย
ใช่ครับ ใช่
ก็รู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนๆแล้วครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
บรรยากาศวันนี้ที่สนามบินแฟนคลับเรามาส่งเราเยอะมากความ
ใช่
โอ้โห
รู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ตั้งแต่เรามาถึงนะครับผมก็พอเรารู้ว่าเออเราสามารถมีแฟนคลับมาส่งเราไปที่ญี่ปุ่นได้นะครับมาให้กำลังใจพวกเราก่อนไปอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออเราได้กำลังใจก่อนที่จะบินในครั้งสุดท้ายก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับผมที่
ครับ ใช่ครับ
คอย support กันอยู่ตลอดเลยครับ
เราเตรียมอะไรไปบ้างที่จะไปเจอแฟนๆที่นู่น
อืม
อ๋อที่ที่จะไปเจอแฟนๆที่นู่นใช่ไหมครับเตรียมความสุขครับเตรียมอะไรไปไหมครับ
เยี่ยม แล้วก็เตรียมความน่ารักไว้ด้วยครับผม
ครับ
ผมก็ต้องเตรียมความหล่อครับผม
เออ
ว้า
อ่า
เตรียมโชว์ไปให้ทุกคนดูที่นู่นครับ
ครับ
อ่าครับผม
โชว์มันจะเหมือนกับเป็นว่าไปสองเมืองโอซาก้าด้วยแล้วไปอีกที่หนึ่ง
อ
ครับผม
ื
อ่าอาจจะคล้ายๆกันครับ
ม
<laughs> อ่าแต่แต่แต่ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษตรงไหนบ้างเรายังบอกไม่ได้นะครับผมใช่ใช่แต่ว่าเราเราได้ซ้อมกันและเราได้เตรียมตัวกันไปบ้างแล้วครับผมก่อนไปครับ
อืม ใช่ครับก็รับรองว่ามีโชว์พิเศษสำหรับแฟนๆญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็รอติดตามกันได้เลยครับผม
เอาความเป็นไทยไปโชว์ด้วยไหมฮะ
อ่าครับ
เอาความเป็นไทยไปโชว์ด้วยไหมฮะ
เอาความเป็นไทยไปโชว์ด้วยก็มีมีความเป็นไทยด้วยครับในในเรื่องของภาษาไทยหรือว่าเพลงเพลงที่เราจะนำไปแสดงก็มีมีเพลงที่เป็นเพลงไทยด้วยครับผม
ครับ
โดนสะกิดแล้วอ่ะกลัว spoil อ่ะเออ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อุ้ย โดนจิ้มแล้ว
<laughs>
ครั้งนี้ก็คือ
ครับ
ครับ
แบบว่าเป็นสเกลใหญ่มากเป็นแบบ fan meet ต่างประเทศที่สเกลใหญ่มากเราเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่แบบ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
เหมือนเหมือนกับว่าตอนแรกประเทศเขายังไม่ได้เปิดนะครับเพราะสถานการณ์โลกต่างโลกต่างๆนะฮะก็ทำให้ครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเราเก็บความคิดถึงเก็บความแบบตื่นเต้นเพื่อจะได้เราไปเจอกับครั้งนี้ก็เลยเป็นสเกลที่ใหญ่มากขึ้นนะครับก็ตื่นเต้นมากขึ้นแหละแต่ว่าเราก็ได้มีประสบการณ์จากที่เราไปประเทศเกาหลีกันแล้ว
อืม นะครับ
ต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราแค่ทำของเราให้ดีที่สุดเหมือนที่เราซ้อมกันไว้แล้วก็ส่งคอยส่งแบบส่งความสุขส่ง energy บวกให้ทุกคนนะครับก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้วครับ
เรามีได้แบบว่าถามกับเอ่อ ซีนุนิวไหมเขาไปก่อนใช่ป่ะว่าที่นู่นเป็นยังไงอากาศหรืออะไรยัง้ไงบ้างไหม
ฮะ โอ ส่งส่งรูปอัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะครับส่งรูปมาต้องเรียกว่าส่งมาขิงดีกว่าเพราะว่าล่าสุดนี้เขาได้ไปดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์กัน
อืม อ๋อ โอ้โห ใช่ครับแล้วคือ
โอ้โ
ก็
แบบอยู่ใกล้มากๆโอ้
หอิจฉามาก
ใช่
โห
สุด
ใช่ครับแล้วก็ส่งรูปกันมาอวดแล้วก็เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียก็แบบเออก็มีคอมเมนต์แซวกันตลอดนะครับผมก็นี่เราก็กำลังจะไปเจอของพวกเขาแล้วก็ตื่น
อืม
ต้อง
เต้น
ใช่
ถามว่าครั้งเนี้ยไปอ่ะซีเขาแบบว่าเป็นคอนเซ็ปต์ถ่ายภาพหลุด
อ่า
ของนุนิวแล้วเราสองคู่ยังไงบ้างเอ่ยเตรียม
ใช่ใช่ใช่
เรา
แผนยังไง
อืม
สำหรับผมนะคอนเซปต์กินอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ผมเตรียมแบบเตรียมออกกำลังกายเพื่อไปกินแบบญี่ปุ่น
<laughs> น่ากิน
ของผมเนี่ยตอน
แล้ว
อืม
ที่อยู่ไทยแต่ผมลดน้ำหนักไว้รอเลยแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าเป้าหมายเดียวกันสองคน
อืม
กินครับ
อ่ะ
ใช่หลายๆคนอาจจะเห็นผมผอมแต่ผมเตรียมแบบ
ครับ
พื้นที่แบบให้อาหารญี่ปุ่นแล้วครับผม
เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ครับ
ใช่
แล้วอย่างคู่นี้ล่ะคะ
ได้ครับ
จากประสบการณ์ที่เคยไปมาแล้วบอกเลยว่าอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นคือที่ที่สุดอร่อยที่สุดเลยฮะแล้วก็ของพวกเรานะครับคู่พวกเราก็เป็นธีมอะไรดีรอบนี้
อ่า ครับ อ่า ของผมหมอก็คือผมได้ยินแบบชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วครับผมของประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับแบบว่าเครื่องนอนของเขาเนี่ยว่าแบบในเรื่องของความสบายครับแล้วก็เป้าหมายของเราก็คือ
อ่า
นอนแน่เลย
ไปนอนหมอนที่สบายที่สุดในญี่ปุ่นครับผม
อ๋อโอเคครับถ้างั้นอ่า
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศในการเคงๆนะครับผม
ครับผมถ้าถ้างั้นผมก็จะเป็นภาพหลุดของโดนัทหลับครับอ่ารอเลย
อืม อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
รอแล้วนะ
ได้
นอนหลับ
ครับ
ถ่ายมา
ก็ยังเห็นทุกที
เออแต่ถ่ายมาถ่ายกลับนะครับ
ทริปนี้จะไปทั้งหมดกี่วันอ่ะ
สิบวันครับ
ประมาณสิบวันครับ
สิบวันประมาณสิบวันครับ
สิบวันแบ่งเป็นแบ่งเป็นแบบเมืองละห้าวันหรือยังไง
อ๋อเราเราไปถึงเราเราจะไปพักผ่อนกันก่อนครับแล้วก็พอไปเจอเพื่อนๆแล้วก็จะไปเที่ยวเมืองโอซาก้ากันก่อนครับแล้วเราก็ถึงจะเป็นวันโชว์ครับผมได้จะได้พักผ่อนให้เต็มที่เนอะแล้วก็ได้ไปเที่ยวชมเมืองด้วยครับแล้วพอเราโชว์เสร็จแล้วก็จะย้ายไปที่โตเกียวครับ
อ่า วันโชว์เราเตรียมตัวยังไงเหมือนเขาบอกว่าแฟนคลับญี่ปุ่นมันจะไม่เหมือนแฟนคลับที่อื่นเขาจะอยู่นิ่งๆเงียบๆเขาจะไม่ค่อยกรี๊ดกราดมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
อ๋อไม่เป็นไรฮะพวกเราจะกรีดการ์ดให้เองครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าอย่างสองคนเนี้ย
ครับ
เอ่อแม็กกับนัทเนาะไปญี่ปุ่นกันมาแบบหลายรอบแล้วแต่อันนั้นก็คือครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
อืม
ของยิมอะเคยไปหนึ่งครั้งครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ได้แต่ของผมเป็นครั้งแรกเลยครับที่ญี่ปุ่นก็ตื่นเต้นมากๆ
อันแรกเลย อ๋อ
มีแบบว่าอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะทั้งโอซาก้าแล้วก็โตเกียว
ครับ
อ๋อตอนนี้ที่เที่ยวผมยังไม่ได้คิดตอนนี้คิดแต่เรื่องของกินครับผมในหัวนี่
ตั้งใจ เรื่องกิน
จริงจังมาก
คือมี มีเนื้อมีโอ้โหหลายอย่างมากเลย
เออ อืม
อ่าโอเคโอเค
ปลาส้มปลาส้มแซลมอน
ครับ
แซลมอน
ที่ทุ่มเทออกกำลังกายทั้งหมดก็เพื่อสิ่งนี้
อืม
สิ่งนี้เลยครับผมก็
โอ้โห
ผมเนี่ย
ก็แฟนๆก็ไม่ต้องห่วงว่าจะผอมไปนะครับเดี๋ยวกลับมาอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้นะครับผม
อืม
แต่ผมเตรียมรองเท้าวิ่งไปด้วยแล้วครับเผื่อ
เรากำลังกาย
เผื่อกินเยอะเกินไปได้ได้ไปออกกำลังกายครับ
อันนี้อันนี้เตรียมจริงนะนี่
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวจะรอดู
เตรียมจริง
โอ้โห
นะ
แต่ว่ากินกินเยอะๆ
ผมเตรียมจริงๆนะเนี่ย
เป็นคนเตรียมตัว
วิ่งระวังจุกนะครับ
ผมวิ่ง วิ่ง
วิ่งตอนเช้าใช่ไหม
วิ่งหลังกิน
อ่า
ใช่
วิ่งหลังกินจุก
ใช่ ครับ
เตรียมเตรียมเงินไปช็อปด้วยหรือเปล่า
เยอะมากไม่ไม่เยอะ
อ๋อ
เอาแล้ว
เออเพราะ เท่าที่มี มีสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว plan ใคร plan กันว่าไงจะไปซื้ออะไรบ้างที่นู่นจะไปช็อปอะไรกันบ้าง
แล้วแต่โอกาสที่เจอครับที่แบบสมมุติเราเจอของที่แบบรูปมันหายากมากๆแล้วแบบเราเจอสิ่งที่เราถูกใจมากๆเราก็เลยแบบ
ใจ
ก็ต้องยอมซื้ออะใช่
แล้วของติวเตอร์ล่ะคะ
ผมอ๋อของผมก็
จะเตรียมช็อปอะไร
จริงๆผมก็เหมือนกันครับผมก็จริงๆผมก็ไม่ได้คิดก่อนว่าจะช็อปอะไรแต่เพียงแค่ว่าเราไปเห็นเราชอบเราก็ซื้อเลยครับผม
มีแนะนำน้องไหมคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปที่นี่ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแนะนำว่า เผื่อพื้นที่ในกระเป๋าเยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าที่นู่นมีอะไรหลากหลายให้เรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับเป็นแบบเหมือนของน่ารักน่ารักที่ญี่ปุ่นอะเยอะมากๆเลยแล้วก็ของฝากนี่ของผมนี่ยังไม่ทันได้ไปเลยนะฮะ แม็กขนมด้วยนะนี่เขาขนมที่ญี่ปุ่นนะอร่อยครับใช่ใช่
เออ แสดงว่าเตรียมกระเป๋าไว้เผื่อ
ใช่ครับนี่เอามาสองใบเลยครั้งแรกครับที่เอาสองใบไป
กลับมาแน่นอน
เราได้เช็คกับทีมผู้จัดที่นู่นบ้างไหมฮะว่าทางทางทางทีมงานเตรียมที่เตรียมงานเป็นยังไงบ้างบรรยากาศของแฟนคลับที่มาเตรียมรอรอเจอพวกเราอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ เอ่อที่แฟนๆที่นู่นนะครับก็ก็มีเตรียมเตรียมเหมือนโปรเจกต์ให้พวกเราต้อนรับพวกเราไปถึงนะครับผมก็ ก็ต้องไปดูอะฮะแล้วเราเหมือนเหมือนเรารู้แค่ว่าเออมีพวก แอล อี ดี พวกเนี้ยนะครับเป็นเป็นโปรเจกต์อ่าต่อรอต้อนรับพวกเราไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อมีเตรียมโปรเจกต์แฟนๆเตรียมโปรเจกต์
เขาแย่งตบตีชิงซื้อบัตรกันไหมฮะ
เอ่อต้องใช่ฮะน่าใช่นะครับเพราะว่าเราเราไม่
มันบัตร
เออ
น่าเห็นเป็น
บัตรจะหมดแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะอะไรนะครับ
บัตรขายเกลี้ยงแล้วใช่ไหม
โอ้ยพวกเราไปทีต้องหมดสิครับ
เออ
นี่ถ้าเราถ้าไม่หมดเราจะอ้อนนะครับผมทุกคนนะฮะมาดูโชว์พวกเราด้วยนะครับผมอ่าอาริกาโตโกไซมัส <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
ไหนๆเปิดแล้วแม็กเปิดแล้วอ่ะที่เหลือขอสักคนละหนึ่งประโยคสิภาษาญี่ปุ่นหน่อยสิเออ
ครับ
เออคมบังว่า
อ้าว
สวัสดีตอนเย็นครับ
สวัสดีตอนเย็นครับ
ขโมยแล้ว
แบบนะ
อ่าคาวาอี้
<laughs> คาวาอี
เออ
ทำอะไรบ้างนะ
อ่ะครับเดี๋ยวช่วยทีเดี๋ยวช่วยครับ
อืม
ลิชัยอิราชัยมาเซ
เดี๋ยวยินดีต้อนรับอิเลชัยเมเส
รักชายมาเซ
อ่า
อ่า
นี่ครับเป็นผู้ประสบการณ์ไปบ่อยครับคำพวกนี้เราจะแน่นครับ
เดี๋ยวกลับมาเรากลับมาฮะน่าจะได้หลายหลายภาษาเอ้ยหลายคำมากๆครับ
ครับ
โดยเฉพาะคำแบบว่าในร้านอาหารใช่ป่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะสิ่งที่ไหนที่เราไปบ่อยๆเราก็จะได้คำศัพท์จากที่นั่นมาครับ
อืม
โออิชิ
อ่า
เตรียมเลยครับ
เรียบร้อยละ
ไปไปสิบวันถือว่านานเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วแฟนๆที่นี่ยังไงดีคะเนี่ย
ถ้าจะฝากบอกแฟนๆทุกคนนะครับว่าทุกคนบอกว่าคิดถึงพวกเราพวกเราไปนานใช่ไหมครับจะบอกว่าเราคิดถึงทุกคนมากกว่านะครับ
ใช่ครับผมคิดถึงแน่ๆ
นี
กลั่วทุกคนลืมพวกเรามากๆ
ครับไม่เจอกันสิบวัน
ใช่อย่า
อย่าลืม
เลยครับ
อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ
นะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะรีบกลับมาใหม่
ครับ
ได้ครับ
เอาอะไรมาฝากเขาบ้างที่ตอนกลับมาเนี่ย
เออเดี๋ยวอยู่ที่นู่นก็จะมีฝากบ่อยๆครับเราก็จะอัพอัปเดตให้ทุกคนเห็นทุกๆวันในทุกๆวันว่าเราไปทำอะไรบ้างเรารูปแต่ละวันของเราเป็นไงหรือว่าเราไปกินพากันที่ไหนบ้างไปเที่ยวที่ไหนบ้างเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนหายคิดถึง
อ่า เออ
ครับผมรอบนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่ารอบนี้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ การบันทึกเทป
อ่า
ไปครบทุกคนครับ
แล้วจะมีไลฟ์ไหมคะจะมีใครไลฟ์จะมีใครแบบว่าไลฟ์อะไรไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ อ่าอาจจะอาจจะวันไหนเรารวมตัวกัน อ่าไม่มี plan ไปไหนอาจจะไลฟ์คุยกับแฟนๆให้หายคิดถึงนะครับผม
ติดตามได้ทางไหนก่อนดีกว่า
อะไรนะครับ
ติดตามได้ทางไหน
อ๋อถ้าถ้าน่าจะเป็นทางเอ่อแอคหลักของมันดีครับดูมันดีครับ
ไอจีหรือได้ครับ
โอเคอ่ะ
ครับ
ก่อนที่จะไปฝากอ้อนแฟนๆที่ไทยก่อนว่าเดี๋ยวจะกลับมาละ
ครับผม
อีกสิบวัน
พวกเราไปไม่นานนะครับอย่าลืมพวกเรานะครับพวกเราจะคิดถึงทุกคนทุกวันเลยนะครับผมสัญญานะ
ใช่ครับไปสิวันเดี๋ยวก็กลับมาหาแล้วนะครับผม
ครับ ครับ
ผมสี่วันก็อย่าเพิ่งลืมหน้ากันนะครับเดี๋ยว
อืม
จะกลับเอา เอาเอาอะไร
เอาอะไรครับ
<laughs> เอาเอาเอาหน้าตาอันสดใสกลับมาแล้วครับ
<laughs> อ่
<laughs>
ครับสิบวันก็พวกเราจะไปทำให้ทุกคนหายคิดถึงแล้วพวกเราจะอัพ
า
story ในทุกๆวันให้ทุกคนหายคิดถึงในทุกๆวันเลยครับ
ได้
ครับ
ผมก็จะมาวิ่งเล่นใน
ครับ
Twitter บ่อยๆนะครับผม
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับ